อันนี้เป็นซุปเยื่อไผ่ ซุปเยื่อไผ่ อันเนี้ยจะพิเศษหน่อย อันนี้สั่งได้คนละจาน มันจะมีเป็นหมูแดง หมูกรอบ แล้วก็เป็ด เนี้ยสั่งได้ อย่างคนละหนึ่งจาน
แต่ถ้าต้องการกินแบบ unlimit จ่ายเพิ่มอีกร้อยเก้าสิบ
อืม ต่อคน อืม แต่หมูกรอบดูดีมากๆเลยอ่ะ โอ้ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม นี่เป็นพวกน้ำจิ้มเป็ด น้ำจิ้มหมูกรอบอ่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรไม่รู้ว่าสองอัน เดี๋ยวเราชิมดู
อันนี้มันออกหวานๆนะแอบชิมแล้ว อันนี้เป็นแบบฉุนๆนะไม่รู้ฉุนอะไรอะ วาซาบิแบบ
วาซาบิ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มเป็ดย่างป่ะ
แต่อันนี้ไม่รู้อะไรลองชิมเอาเอง
อันนี้เป็นเท้าไก่ต้ม เท้าเท้าไก่เต้าซี่ ชื่ออะไรนะ
ไก่นึ่งเต้าซี่จ้า
ไก่หนึ่งเต้าซี่
ซี่โครงหมู น่อง
นี่มีข้าวผัดด้วย เราเอาข้าวผัดมาลอง เดี๋ยวลอง เราลองข้าวผัดกัน อืม ข้าวผัดอร่อยมากเลย ข้างในอ่ะ มันเป็นข้าวผัดหมูแดงไหมทุกคน ถ้าเป็นข้าวผัดหมูแดงก็มีกุ้งด้วย
เปียกเขาไม่ได้ปรุงเปียกหรอก
อืม มันคือหมูแดง อร่อย อร่อยมาก โอ้โหเบอร์ไผ่ยอมเลย อร่อย ระวังร้อนนะเธอ มันร้อนสุดๆเลยล่ะ อืม อันนี้คือฮะเก๋า เราจิ้มกัน อืม งอน เราชอบกินแป้งฮะเก๋ามากเลย แป้งมันอร่อยมากๆ มาให้ดูข้างใน เพราะว่ากุ้งมันเป็นตัวเลยอ่ะ ตักให้ดูมา อืม เนาะ กุ้งเป็นตัวเลยทุกคน ไม่เป็นหมูนะกุ้ง กุ้งตา อร่อยมากๆ อืม เป็นเยื่อไผ่ เออโอ้โหนี่ อ่ะ ซุปเยื่อไผ่ มันเป็นเยื่อไผ่อ่ะ อืม อร่อย อันนี้ เป็น เนื้อปลาห่อกุ้ง กุ้งห่อเนื้อปลาสักอย่าง
อ๋อ
หวาน อืม อืม กุ้งกับปลาแล้วก็มีซีอิ๊วอ่ะ อร่อยอร่อย อืม
ราดไม่เค็มไม่หวาน
อืมใช่ใช่ แล้วเพลงเขาน่ารักมากเลยเพลงเขาเป็นรูปยี่ห้อเขาเลยนะ ที่แบรนด์เขาเนี่ยเลย นะเพลงโคตรน่ารักเลย โอ้นี่มันคือตีนไก่ อ่ะ อืม
ขนม
หวานหวาน มันเป็นรสเดียวกับอืมหมูแดง
หมูกรอบดีมากหนังกรอบมากกรอบแบบกรอบมาก
ตอบไม่ไหว เดี๋ยวลองหมูกรอบบ้างเดี๋ยว โอ้ยข้างล่างอ่ะมันเป็นน้ำหมูแดง นี่ เราให้ดูหมูกรอบดูหมูกรอบ ดูชั้นของมันนี่ติดโอ้ไม่โฟกัสล่ะ
ของมันนะ
นี่
มัน
ชั้นของมัน โอ้ไม่โฟกัสน่ะนี่โฟกัสละนี่ดูชั้นของมันเนี่ย แล้วดูหนังโอ้โหว้าว จิ้ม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 นะ วันนี้ จิ้มหวานน่ะเหรอ จะได้ซีอิ๊วดำ อืม
กรอบนะ
หนังกรอบมาก อร่อย ยอมหมูกรอบอร่อยมาก ขิงดองสักชิ้น อร่อยจริง อืม ขิงดองอร่อย ดูหมูแดงแล้วมันนี่หมูแดงเยิ้มๆ คือหยดด้วย อ่ะหมูแดง อืม เป็นหมูแดงน้ำผึ้งอ่ะ อร่อยเลย อืม อืม แล้วเราเห็นเนี่ยคิดว่าเนื้อมันจะแข็งเลยแต่มันไม่แข็งเลยนุ่ม อันนี้คือเป็ดเพราะว่าน่าจะใช่นี่คือเป็ด อืม เป็ดอร่อยหน่อยแต่อร่อย เนื้อก็แค่หน่อยเป็ดแต่ก็ หอมอร่อยนะ อันนี้ เป็นข้าวเกรี๊ยวปลาหมึก เพิ่งเคยเจอข้าวเกรี๊ยวปลาหมึกเนี่ยปกติเป็นไส้กุ้งใช่ไหม กลิ่นเหมือนกันเลยไม่มีกลิ่นแป้งไอ้ข้างนอกอ่ะ จิ้มกัน หวาน หอมหมูอร่อย อืม เนี่ยเป็นกุ้ยช่าย ใช่ไหมเออนี่คืออะไรนะกุ้ยช่ายปะ
เกี๊ยว
เกี๊ยว
ป่วย
เขาเปิดเหลง เกี๊ยวป่วยเหลง
เกี๊ยวกุ้งป่วยเล็ก
เกี๊ยวกุ้งป่วยเหลง เราว่ามันเป็นแป้งเดียวกับไอตัวฮักเก๋าอะแต่ว่ามันหนากว่าฮักเก๋า ก็อร่อย มันเหมือนเรากินผัดผักอะ อืม รสชาติเหมือนกินผักผักเลยผักผัดน้ำมันหอยอะ อร่อย ส่วนเมนูมันมันคือซี่โครงหมูเต้าซี่อะทุกคนนี่ น่าจะเปื่อยนะผมไปลองกัน โอเคระวังหน่อยเพิ่งทำฟันมาเมื่อกี้เดี๋ยวแตกอีก หมอบ่นแน่เลยอ่ะ อืม เกิดมาก ข้อดีของร้านนี้เลยนะคือ รสชาติมันไม่ได้เค็ม กินง่าย แต่บุฟเฟ่เนี่ยจำกัดเวลาหรือเปล่าไม่รู้นะ
จำกัด
ไม่สามเก้าสิบนาที เดี๋ยวขอชิมน้ำหมูเต้าซี่นะ อุ้ย น้ำหมูเต้าซี่อร่อยมากเลย จุบได้เลยอ่ะ เมนูต่อไปกัน กุ้งกระเทียมโทน กุ้งกระเทียมโทน แบ่งครึ่งแล้วกันนะให้เธอครึ่งหนึ่ง คนละครึ่ง นะ
เธอมองเห็นหรือเปล่า
อะไร เวลาหิวเนี่ยมันหน้ามืดตลอดเลยสั่งบุฟเฟ่ใช่ไหมพอกินไปมาสั่ง à la carte คุ้มกว่านี่หว่า กู ไม่รู้สั่งไปกี่อย่างไม่รู้อะ นี่
กินกระเทียม
วัน วันขนาดเด็กไม่เอาเอ้ยแต่กระเทียมโทนมันก็อร่อยอยู่นะ
แล้ว
ดิ
กระเทียมโทนไม่รู้ว่าเขาแบบ
ว้าวนี่ ดูทุกคน อ่ะ ใช่ซีฟู้ดเผ็ดแต่ว่าไม่เผ็ดแบบกินไม่ได้นะ คือเราเป็นคนไม่กินเผ็ดอ่ะกินได้ กำลังอร่อยเลย อ๋อ อืม อร่อย อันนี้ตัวตัดเลี่ยนได้เลยนะว่าอาหารมันไม่ได้เลี่ยนเลยนะไม่มีอะไรเลี่ยนทั้งอย่างเลย กินแบบโฟลว์สุดๆใช่ไหม
กินกุ้ง
อืม มา
กระเทียมโทนอ่ะ
น่าอร่อยเนาะ เออ เดี๋ยวใส่ไปที่เธอก่อนเป็นยังไงนะ
อร่อย
เผ็ดหน่อยๆนะแต่มันไม่เผ็ด อืมเพราะเราไม่กินเผ็ดเองแหละมันก็เลยเผ็ดหน่อย เผ็ดนิดเดียว ใช่
ด้วยร้อนด้วยแต่อร่อย
ไม่นะ แล้วก็ที่เนี่ยไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเดียวนะเป็น à la carte ด้วย ใครว่ากินไม่คุ้มก็กิน à la carte ไป à la carte ก็สั่งได้หลายอย่างกว่าบุฟเฟ่ต์เยอะมากๆเลย มีเมนูเยอะมากๆแต่เมนูก็เก็บไปแล้วแหละ ใครมาก็ลองดูอ๋อมีเหรอเอาเมนูมาสิ
ของทอดด้วยซึ่งเราอยากกินมาก
ใช่อันนี้เป็นเมนูของบุฟเฟ่ต์ละ อันเนี้ยมันต้องจ่ายเท่าไหร่นะ เก้าเก้าเก้าถึงจะได้มีพวกนี้ด้วยมีพวกของทอดพวกก๋วยเตี๋ยวหลอดทั้งหลายอ่ะแต่ของเราอ่ะเป็นหกเก้าเก้าเราก็ได้แค่ติ่มซำตรงนี้ ก็เยอะหลายอย่างแล้วนะหกเก้าเก้าแล้วก็เราก็จะสั่งอันนี้ได้ นี่ สั่งเป็นจานหลักแล้วก็สั่งขนมได้คนละหนึ่งแล้วก็มีน้ำมีซุปให้กินครบเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วหกเก้าเก้าบวกบวกจ้ะ กินติ่มซำอะเนาะมันก็ต้องขนมจีบกุ้ง ขนมจีบกุ้งเนี่ย ทุกคนก็ต้องกินแหละเนาะ อืม กุ้ง อืม แป้งห่ออร่อยนะแป้งห่อดี แล้วเสี่ยวหลงเปาเย็นแล้วเนาะ อ่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
อันนี้ คือเสี่ยวหลงเปาข้างในมันจะมีซุปอยู่ข้างในแหละทุกคน แต่คนที่ชอบกิน ติ่มซำอ่ะ คงชอบเหมือนเราเสี่ยวหลงเปาอ่ะ แต่เวลาการกินอ่ะ เราจะไม่ใช้ตะเกียบเลยเพราะเราจิ้มทีไรอ่ะมันแตกที เราใช้ช้อนค่อยๆงัด เราใส่จิ๊กโชว์หน่อยนึง นิดนึง
น้ำหมดแล้ว
อืม อร่อย ตอนเนี้ยข้างบนแอบแข็งหน่อยเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้กินเลยเว้ย แต่ทำไมใหม่ อร่อยมาก กินเนี่ยต้องระวังนะไอ้น้ำซุปข้างในมันร้อนมันจะลวกปากเอานี่คอยระวังด้วยถ้าใครไม่ชอบกินขิงมากอ่ะก็ใช้เนี่ยจิ้มเอาจิ๊กโชว์ถ้าใครแบบไม่กินจัดๆอ่ะก็คือน้ำจิ้มมัน คือน้ำจิ้มมันอ่ะจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นซีอิ๊วขาว แล้วก็กับขิงอืมแต่เราชอบกินกับจิ๊กโชว์อร่อยที่สุดแล้วมันคือชาอะไรเธอ คือชาชื่อว่าอะไรนะ
ผู้เอ๋อ
ผู้เอ๋อ
ผู้เอ๋อของ
ผู้เอ๋อ
ผู้เอ๋อ
ผู้เอ๋อ มันรสชาติเป็นไง กลิ่น
มัน
รสชาติต้องจืดใช่ไหม
จืดอยู่แล้ว มันก็หอมหอมชานั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงดีฮะ มันก็คือชาแต่กินแล้วรู้สึกมันสดชื่นอะ
เราว่ามันก็คล้ายอูหลงนะแต่มันกลิ่นเหมือน มันก็คือชา
เห็นนะก็พูดเหมือนกันนั่นแหละมันก็คือกลิ่นชา
อืม มันคล้ายๆอูหลงอะแหละ ไม่รู้อะแยกไม่ออกแต่มัน มีกลิ่นความหวานหวานไปปลายๆกว่าอูหลงอะ อร่อย และนี่คือของที่เราสั่งมาทั้งหมดอ๋อตอนนี้อยู่ที่ร้านไอ้นี่แหละ ชื่อว่านี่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 
ยำยำชา
น่าชื่อว่าหยอมฉาชื่อเหมือนตัวการ์ตูนในดราก้อนบอลอะสัญลักษณ์เป็นรูปลิงถือซาลาเปาป่ะ
ถือติ่มซำ
เออติ่มซำหน้าเหมือนเราเลย หยอมฉา อันนี้เป็นบุฟเฟ่แหละ เริ่มต้นที่หกเก้าเก้าบวกบวก แล้วก็ไอ แต่ละติ่มซำอันเนี้ย เนี่ยไอ้ซำอันเนี้ย ประมาณอันละร้อยเพราะนั้นอ่ะกินสิบ เท่าไหร่อ่ะสิบหก เข่งอ่ะ ก็เสมอตัวแล้วแหละ ซึ่งปกติแล้วเรากินประมาณสิบหกเข่งอะแหละสองคนนะนะ